สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะขออนุญาตนำเสนอ โคมโมเดิร์นวินเทจนั่นเองค่ะ ชนิดแขวนนะคะ รองรับด้วยกันทั้งหมดหลากหลาย ด้วย body design ที่มากมาย จบครบครันที่นี่เท่านั้นค่ะ รองรับด้วยกันอยู่หลากหลายขนาดเลยทีเดียว และรองรับด้วยกันอยู่หลากหลายหลอดเลยทีเดียว หลอดที่รองรับจะเป็นขั้ว E7 นะคะ ซึ่งเราได้ทำการจำแนกแจกจำหน่ายนะคะ ได้เป็นประเภทหมวดหมู่ไว้ชัดเจนค่ะ ในแต่ละรุ่นนะคะจะมีจำนวนอยู่มากมายเลย อาทิเช่นรุ่นแรกเลยนะคะ ซึ่งรหัส 1139-1BK ค่ะ จะเห็นได้ว่าไซส์ความกว้างความสูงนะคะ ก็จะเป็นดังที่แจ้งค่ะ แล้วนอกจากนั้นค่ะยังรองรับขั้ว E7 ด้วยนะคะ ตรงจุดนี้ หากท่านใดกำลังมองหาโคมแขวนโมเดิร์นวินเทจค่ะ รองรับขั้ว E27 นี่เลยค่ะ ตอบโจทย์เป็นทางเลือกค่ะ แล้วแวะเข้ามาสอบถามกันได้นะคะ สินค้าดีมีคุณภาพราคามาตรฐานค่ะ แล้วแวะเข้ามาอุดหนุนนะคะ สามารถจัดส่งได้ทุกภูมิภาคของจังหวัดเลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะขออนุญาตนำเสนอ โคมโมเดิร์นวินเทจนั่นเองค่ะ ชนิดแขวนนะคะ รองรับด้วยกันทั้งหมดหลากหลาย ด้วย body design ที่มากมาย จบครบครันที่นี่เท่านั้นค่ะ รองรับด้วยกันอยู่หลากหลายขนาดเลยทีเดียว และรองรับด้วยกันอยู่หลากหลายหลอดเลยทีเดียว หลอดที่รองรับจะเป็นขั้ว E7 นะคะ ซึ่งเราได้ทำการจำแนกแจกจำหน่ายนะคะ ได้เป็นประเภทหมวดหมู่ไว้ชัดเจนค่ะ ในแต่ละรุ่นนะคะจะมีจำนวนอยู่มากมายเลย อาทิเช่นรุ่นแรกเลยนะคะ ซึ่งรหัส 1139-1BK ค่ะ จะเห็นได้ว่าไซส์ความกว้างความสูงนะคะ ก็จะเป็นดังที่แจ้งค่ะ แล้วนอกจากนั้นค่ะยังรองรับขั้ว E7 ด้วยนะคะ ตรงจุดนี้ หากท่านใดกำลังมองหาโคมแขวนโมเดิร์นวินเทจค่ะ รองรับขั้ว E27 นี่เลยค่ะ ตอบโจทย์เป็นทางเลือกค่ะ แล้วแวะเข้ามาสอบถามกันได้นะคะ สินค้าดีมีคุณภาพราคามาตรฐานค่ะ แล้วแวะเข้ามาอุดหนุนนะคะ สามารถจัดส่งได้ทุกภูมิภาคของจังหวัดเลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะขออนุญาตนำเสนอ โคมโมเดิร์นวินเทจนั่นเองค่ะ ชนิดแขวนนะคะ รองรับด้วยกันทั้งหมดหลากหลาย ด้วย body design ที่มากมาย จบครบครันที่นี่เท่านั้นค่ะ รองรับด้วยกันอยู่หลากหลายขนาดเลยทีเดียว และรองรับด้วยกันอยู่หลากหลายหลอดเลยทีเดียว หลอดที่รองรับจะเป็นขั้ว E7 นะคะ ซึ่งเราได้ทำการจำแนกแจกจำหน่ายนะคะ ได้เป็นประเภทหมวดหมู่ไว้ชัดเจนค่ะ ในแต่ละรุ่นนะคะจะมีจำนวนอยู่มากมายเลย อาทิเช่นรุ่นแรกเลยนะคะ ซึ่งรหัส 1139-1BK ค่ะ จะเห็นได้ว่าไซส์ความกว้างความสูงนะคะ ก็จะเป็นดังที่แจ้งค่ะ แล้วนอกจากนั้นค่ะยังรองรับขั้ว E27 ด้วยนะคะ ตรงจุดนี้ หากท่านใดกำลังมอง